สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณน้ำตาลมีเพลงพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาฝากเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะทั้งหมดมี สี่สิบสี่ ตัว เดี๋ยวเราไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคน คอระฆังงองูจอจานชอทิงชอช้างซอโซ่ชอเชอ ยอหญิงดอชดาตอปะตัก ทอ ฐานทอมุนโททอพุเท่านอเนนดอเด็กต่อเต่าทอถุงทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ปลอปลาพอพึ่งฟอฟ้าพอพานฟอฟัน พอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสอฤาษีสอเสือหอหีบลอจุราออ่างเลี้ยงปลาฮอนกฮูกร้องเพลง สนุกไหมคะกับเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่คุณน้ำตาลนำมาฝากในวันนี้ เด็กๆคนไหนนะคะที่สามารถร้องได้อย่าลืมส่งคลิปร้องเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาให้คุณน้ำตาลได้ดูด้วยนะคะ เด็กๆอาจจะท่องได้หรือว่าร้องได้นอกเหนือจากเพลงที่คุณน้ำตาลนำมาฝากก็สามารถส่งมาให้คุณน้ำตาลดูได้นะคะ และคุณน้ำตาลจะรอติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ